สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้แค่เลจะพาทุกคนมาทำเมนูกระดูกหมูทอดซี่โครงหมูทอดนะคะ เมนูง่ายๆค่ะ รับรองนะคะ อร่อยค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมวิธีทำนะคะ ก็ฝากทุกๆท่านช่วยกดติดตามให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะ หมูที่แค่เลใช้ก็ใช้เป็นซี่โครงหมูแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็นำมาหั่นชิ้นกันเลยค่ะ หั่นตรงร่องเขานะคะ ตรงร่องจะเป็นเนื้อหั่นง่ายค่ะ นี่ค่ะแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเราหั่นโครงหมูซี่โครงหมูเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการหมักกันเลยค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ตามด้วย ซอสฝาเขียวค่ะ น้ำมันหอยใส่ไปนิดนึงนะคะ หมูของเราจะได้ไม่แข็งกระด้างเนาะ จะได้มีความชุ่มฉ่ำนะคะ น้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ ผงปรุงรสรสดี ตามด้วยพริกไทยป่นค่ะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ เพราะบางทีบางท่านก็ทำให้เด็กๆทานเนาะ กลัวจะเผ็ดก็ไม่ต้องใส่นะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะผสมให้เข้ากันได้เลย มือแค่เลล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขยำผสมเข้ากันเลยค่ะ ค่ะ เมื่อขยำผสมเข้ากันแบบนี้แล้ว เดี๋ยวถัดไปเราก็จะหมักไว้แบบนี้ทั้งหมด ยี่สิบ นาทีค่ะ ค่ะ แล้วเมื่อเราหมักครบเวลา ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ ก่อนจะนำไปทอดเดี๋ยวแค่เลจะคลุกด้วยแป้งทอดกรอบ แป้งทอดกรอบยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ใส่สักสองช้อนค่ะ การที่เราคลุกเคล้าด้วยแป้งทอดกรอบเนี่ย จะทำให้หมูของเรานะคะ กระดูกหมูของเรามีความกรอบนอกนุ่มใน ถ้าเราไม่คลุกกับแป้งทอดกรอบเนี่ย เมื่อเราเอาไปทอดหมูของเราจะแห้งนะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบค่ะ แล้วก็ไปนำไปทอดได้เลย ใส่น้ำมันในกระทะเตรียมทอดได้เลยค่ะ ของทอดก็ต้องใส่น้ำมันเยอะๆนะ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็ นำหมูลงกระดูกหมูของเรานะคะ ลงไปทอดได้เลยค่ะ เมื่อเหลืองแล้วก็ตักออกได้เลยค่ะ ไม่ต้องทอดให้แห้งจัดนะคะ ถ้าแห้งจัดจะไม่อร่อยเนาะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กระดูกหมูทอดนะคะ หรือว่าซี่โครงหมูทอดนะคะ อร่อยค่ะ ไม่แห้งนะคะ ถ้าชอบนะคะ ก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องของเคเลด้วยนะคะ วิดีโอหน้ากลับมาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ